สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 9 ธันวาคม 2565 นะครับ จอร์จ ฮอลลี่วุฒิสมาชิกสหรัฐจากพรรครีพับลิกันนั้นเนี่ยครับออกมาเรียกร้องกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเร่งจัดส่งอาวุธไปยังไต้หวันแทนยูเครนบอกว่าเกาะแห่งนี้มีความสัมพันธ์ และก็มีความสำคัญกับผลประโยชน์ของสหรัฐมากกว่าทางด้านยูเครนซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยแนะนำว่าจะเป็นการดีกว่าหากเอาเงินที่สหรัฐส่งไปช่วยเหลือยูเครนนั้นนำไปใช้จ่ายเพื่อประชาชนในประเทศทางด้านจอร์จ ฮอลลี่นั้นได้ส่งหนังสือถึงแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยครับ บอกว่าการที่สหรัฐอเมริกาปล่อยคลังอาวุธของตนเองนั้นร่อยหรอลงไปเรื่อยเพื่อเสริมศักยภาพด้านการทหารของกองทัพยูเครนเป็นการละเลยผลประโยชน์ด้านความมั่นคงที่สำคัญของ สหรัฐอเมริกาในเอเชีย โดยเขาบอกว่ากระแสอาวุธเหล่านี้ควรที่จะไปสู่ไต้หวันมากกว่าที่จะไปสู่ยูเครน เขาบอกว่าไต้หวันนั้นเนี่ยหากถูกจีนเปิดฉากโจมตีทางทหารเล่นงานเนี่ย โดยไม่คำนึงถึง เรื่องของความมั่นคงของไต้หวันแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกานั้นจะเสียประโยชน์มากกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับ ไต้หวันปกครองตนเองมาตั้งแต่กองกำลังชาตินิยมที่นำโดยเจียงไคเชกหลบหนีไปเกาะแห่งนี้เมื่อปี 1949 หลังจากพ่ายแพ้สงครามกลางเมืองต่อพรรคคอมมิวนิสต์จุดยืนอย่างเป็นทางการของจีนก็คือมุ่งมั่นที่จะรวมชาติเกาะแห่งนี้เข้ากับจีนแผ่นดินใหญ่อย่างสันติแต่ขณะเดียวกันก็สงวนไว้ซึ่งหากต้องใช้กำลังหากมีความจำเป็น สหรัฐอเมริกาเองนั้นที่ผ่านมาก็ยอมรับนะครับแต่ไม่รับรองอำนาจอธิปไตยของจีนเหนือไต้หวันแม้ยึดมั่นต่อนโยบายจีนเดียวก็ตาม ขณะเดียวกันสหรัฐยังเดินหน้าขายอาวุธแก่ไต้หวันในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเองก็พูดในหลายวาระหลายโอกาสว่าสหรัฐนั้นจะสนับสนุนเกาะแห่งนี้กรณีที่มีเกิดการขัดแย้งกับจีน ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เจดีแวนว่าที่วุฒิสมาชิกจากพรรครีพับลิกันก็อ้างว่าไต้หวันมีความสำคัญกับสหรัฐมากกว่ายูเครนโดยพาดพิงถึงอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไต้หวันซึ่งเป็นตัวแทนของกำลังการผลิตโลกถึง2 ใน 3 ที่มีใช้งานอยู่ในปัจจุบันนี้ หลังจากนั้นก็มีเสียงเรียกร้องเนี่ยครับจากทางด้านจอร์จฮอลลี่บอกว่า เวลานี้เองเนี่ยครับควรจะต้องผ่านร่างกฎหมายด้านกลาโหมฉบับหนึ่งหนึ่งในนั้นรวมถึงการเงินช่วยเหลือด้านทหารแบบให้เปล่าประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับไต้หวันและหาทางเร่งขายอาวุธให้กับไต้หวันเนี่ยมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไต้หวันนั้นเนี่ยครับมีความสำคัญกับทางด้านสหรัฐอเมริกามากกว่ายูเครนโดยเฉพาะเรื่องของภาคอุตสาหกรรมที่ทางด้านในส่วนของไต้หวันนั้นเนี่ยครับมีเรื่องของชิปหรือว่าเซมิคอนดักเตอร์นั่นเอง ฮอลลี่นั้นเนี่ยครับเป็นหนึ่งในสวของพรรครีพับลิกันที่โหวตคัดค้านแพ็กเกจการช่วยเหลือยูเครนมูลค่า 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อเดือนพฤษภาคม โดยเขาโต้แย้งว่ามันเป็นการเพิกเฉยต่อประเด็นสำคัญต่างๆในนานาประเทศหนึ่งในนั้นรวมถึงความมั่นคงทางชายแดนเปิดทางให้ยุโรปเนี่ยเป็นฝ่ายเอาเปรียบและปราศจากการตอบสนองใดๆจากทางด้านในส่วนของฟากฝั่งสภานะครับนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือว่าสวสหรัฐนั้นมองว่าการที่สหรัฐไปช่วยเหลือยูเครนมากเกินไปนั้นเนี่ยนะครับผิดที่ผิดทางควรที่จะต้องเอางบประมาณนั้นไปช่วยเหลือไต้หวันมากกว่าซึ่งเป็นประโยชน์กับสหรัฐมากกว่านั่นเองครับ